ในวิดีโอตอนพิเศษนี้ผมจะขอชวนทุกท่านมารำลึกถึงอาจารย์คาสุกิทาคาชินักเขียนการ์ตูนเจ้าของผลงานยูคิโ oh. อเกมคนคนอัจฉริยะที่หลายๆคนรู้จักทั้งในรูปแบบของการ,ร์ตูนการ์ดเกมหรือแม้กระทั่งมีมในอินเทอร์เน็ตนะครับโดยในวิดีโอนี้ก็จะเน้นพูดถึงการ์ตูนมังงะยุคิโอซึ่งเป็นผลงานออริจินอลของอาจารย์คาสุกิทาคาชินะครับส่วนที่เป็นภาคต่อแล้วก็สปินออฟต่างๆที่ อาจารย์เป็นที่ภาษาอะไรแบบนี้ก็อาจจะขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าพวกนั้นมันจะยาวมากเลยโอเคเชิญรับชมกันได้เลยครับก็สำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้จักอาจารย์คาสุกิทาคาชินะครับอาจารย์เนี่ยเป็นนักเขียนการ์ตูนแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ของบริษ,ษัทช่วยฉาะนะครับในประเทศญี่ปุ่นอาจารย์เนี่ยเคยเขียนการ์ตูนในวารสารโชเนรไรสัปดาห์ด้วยซึ่งเรื่องที่ทําให้อาจารย์ดังมากๆเลยก็คือเรื่องยูกิโอเนี่ยแหละ ก่อนที่จะเป็นที่รู้จักนะครับอาจารย์ท่านก็มีเขียนการ์ตูนอยู่บ้างแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณเรื่อง2เรื่องซึ่งก็ไม่ได้ประสบความสําเร็จนะครับแต่ว่าตั้งแต่ยูกิโ oh, อในช่วงของการเล่นการ์ดเนี่ยมันได้รับความนิยมขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของอาจารย์เลยทีเดียวมีทั้งการผลิตการ์ดมีทั้งการผลิตสินค้าแล้วก็โมชันไลท์ต่างๆนะครับออกมาขายกันมากมาย อาจารย์คาสุกิเริ่มเขียนการ์ตูนเรื่องยูคิโอลงในโชนันจัมไรสัปดาหในปี1996จนกระทั่งจบในปี2004นะครับซึ่งรวมแล้วมีการ์ตูนออกมาทั้งหมด38เล่มพอดีหลังจากนั้นนะครับอาจารย์ก็ผันตัวไปเป็นที่รึกษาให้กับการ์ตูนวิดีโอเกมแล้วก็การ์เกมที่อยู่ภายใต้แบรนด์ยูคิโออีกจำนวนมากซึ่งข่าวน่าเศร้าที่เราทราบกันไปไม่นานนี้ก็คืออาจารย์ได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย60ปีเมื่อวันที่6รกรกฎาคม2565ที่ผ่านมา โดยพบว่าอาจารย์เสียชีวิตยอยู่ที่ชายฝั่งของเมืองนางโง่จังหวัดโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นซึ่งเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุขนาดทั้น้าก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเสียใจนะครับสำหรับเด็กยุค90เนี่ยพวกผมที่เป็นแฟนผลง,งานของอาจารย์รวมถึงนักเล่นการ์ดยุคิโอทั่วโลกอีกด้วยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอาจารย์มาณที่นี้นะครับยุคิโอเป็นเรื่องราวของเด็กหดุ่มพธัธยมคนหนึ่งที่ชื่อว่ามุโตะยูกิ ที่สามารถต่อตัวต่อบปริศนาบันปีที่รับจากคุณปู่ได้สําเร็จทําให้เกิดอิบุคลิขึ้นมาในจิตใจที่สามารถใช้พลังความมืดเนี่ยลงทันคนชั่วร้ายได้แล้วก็อิบุคลิกนี่แหละคือเจ้าแห่งเกมทั้งหมดฟังดูพอเรื่องนี้ก็อาจจะออกไปทางการ์ตูนเด็กที่หน่อยแต่จริงๆแล้วบรรยากาศในการ์ตูนเรื่องนี้นี่จะออกไปทางการ์ตูนวัยรุ่นนะครับโดยเฉพาะงานของอาจารย์คาสุกิเนี่ย ที่ให้อารมณ์ออกแนวประจนภัยนะประสบกับมีความน่ากลัวหน่อยๆก็เลยทําให้การ์ตูนเรื่องนี้มีความโดดเด่นมากกว่าการ์ตูนเด็กผู้ชายหรือว่าการ์ตูนโชวเนนในยุคเดียวกันเมื่อพูดถึงความน่ากลัวแล้วนี่หลายคนอาจจะรู้จักยูคิโอในฐานะของการ์ตูนเล่นการ์ดแต่ที่จริงมันไม่ใช่การ์ตูนเล่นการ์ดนะครับผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้จริงๆเป็นการ์ตูนเล่นของเพราะว่าในเรื่องนียจะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกสายเวทพันปีต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอดแล้วก็ ตัวเอยูกิเนี่ยก็ต้องตกกระไดพอยโจรไปเกี่ยวพันกับพวกสิ่งดีรัพวกนี้แล้วก็รอดมาได้แบบเฉียวเียบเป็นประจำเรียกว่าถ้าใครมีความเกี่ยวข้องกับพวกสายเดวพันปีพวกนี้เก่งกันทุกคนนะฮะในโลกของยุกิเนี่ยในตอนต้นเรื่องนะครับยุกิเพของเราเนี่ยก็จะเป็นเด็กเนิร์ดที่ข้างคล้าการเล่นเกมทุกประเภทส่วนด้วยความเนิร์ดของเขานะฮะแล้วก็บุคลิกที่อ่อนแอเนี่ยนอกจากไม่มีเพื่อนแล้วก็มักจะโดนพวกนักเรียนนักเลงอย่างโจนุจิแล้วก็ฮันดาในแกล้งเราด้วย แต่หลังจากที่เพกของเราในต่อต่อต่อปิศนาพันปีซึ่งปู่เนี่ยไปได้มาจากประเทศอียิปต์ได้สําเร็จนะครับเจ้าตัวต่อดีก็ได้มีตํานานซะด้วยสิว่าใครที่ต่อตัวต่อได้สําเร็จเนี่ยว่ากันว่าจะขอพรในข้อหนึ่งในความที่เป็นคนที่มีหัวใจไร้เดียงสาแล้วก็ไร้ซึื้อความโรยุค่ได้ที่ถานกับตัวต่อนะครับว่าตัวเองอยากที่จะมีเพื่อนด้วยความใจดีความมีน้ําใจของตัวเพ่เนั่นแหละที่สุดท้ายก็ชักนาคนที่เคยรังแกนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้มาเป็นเพื่อนร่วมบรรฝาอุปสรรคไป ในส่วนของความแตกต่างนะครับยูคิโอแตกต่างจากกระตูเรื่องอื่นมากเลยก็คือกระตูเรื่องอื่นเนี่ยเวลาต่อสู้กันเนี่ยอาจจะใช้วิชาหรืออาวุธบางอย่างสู้กันส่วนในยุคกีเนี่ยการต่อสู้กันคือการดวลกันด้วยเกมครับซึ่งเรกว่าแต่ละเกมที่หากันมาเล่นนี่ก็เรียกว่าอันตรายแบบสุดจะคิดได้นะครับบางตอนนี่ผมบอกได้เลยว่าเลดอาเลยนะแล้วก็ตัวละครในเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่านักเลงในเรื่องจะต้องพกมีดพกปืนกันทุกคนหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเรื่องนี้นี่มีดปืนเห็นกันจนเป็นของทั่วไป โดยเฉพาะตัวตนของยุกิคนหนึ่งเนี่ยที่เรียกกันว่ายุกิด้านมืดนะครับสามารถใช้พลังความมืดเนี่ยลงทันคนที่เล่นเกมแพ้หรือว่าคนที่ตั้งใจที่จะโกงเกมได้ก็เรียกว่าการลงทันแต่ละตอนนี่ก็บางตอนก็โหดอยู่นะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครเคยดูโจโจว่าละข้ามศตวตรรษในภาคสามนะครับแล้วจำฉากที่โจโทโรดวลเกมชีวิญ,ญญาณกับดาบีได้านายุกิก็ประมาณนั้นนะครับแพ้ชีวิญญาณอะไรประมาณนี้บีกันอยู่ประจำนะฮะ แต่นั้นในฉบับอนิเมะนะครับก็เลยจะมีการลดทอนฉากที่มีการใช้อาวุธฉากที่มีเลือดแล้วก็ความดูแลต่างๆลงไปมากจากฉบับาาัาษาซึ่งเป็นฉบับดั้งเดิมเพื่อให้สามารถฉายกับก,กลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้นได้โดยเฉพาะในเวอร์ชันโฟร์คิดที่ฉายเรื่องฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยด้วยการเซนเซอร์แล้วก็การดัดแปลงบทที่เพิ่มเติมเข้ามาทําให้ยูคิโอในเวอร์ชันนั้นนะครับแทบจะกลายเป็นการ์ตูนเด็กที่ทํามาเพื่อขายของอย่างเดียวจริงๆเลยแล้วก็หลายคนที่มาดูยูคิโอตัวที่เป็นฉบับอนิเมะ ที่เป็นอนิเมะรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าอ๋อการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูนเล่นการ์ดอะไรแบบนี้แต่จริงๆต้องบอกก่อนแต่เดิมมาตั้งแต่ตอนแรกเลยการ์ตูนเรื่องนี้มันไม่ได้เล่นการ์ดกันมาตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่ามันมีตอนหนึ่งที่คนเขียนไปหยิบเอาตัวการ์ดเกมเลยครับขึ้นมาเล่นแล้วม,มันได้รับกระแสตอบรับที่ดีดังนั้นเขาก็เลยเขียนการแข่งขันการ์ดแบบระยะย,ยาวๆเลยนะฮะในภาดดวลิสคืนน้อมตั้งแต่เล่ม8ถึงเล่ม15 เรียกว่าส่งเสริมการขายการ์ดเต็มๆเลยนลั่นแหละเพราะตอนนั้นคนมีรู้สึกว่าจะได้สิทธิ์ในการขายการ์ดไปแล้วก็เรียกว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่การ์ดได้รับความนิยมมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็มีการพักเบรกที่เล่ม16นะครับมีการเล่นเกมอื่นมีการจิงไหวชิงพิบกันด้วยวิธีอื่นแต่ทีนี้พอหลังจากนั้นเล่ม17ก็ขึ้นภาพไปเทิรซิตี้นะครับซึ่งเรียกว่าวน่าจะเป็นภา,าพที่ดีสุดในซีรีส์ของยูกิโอแล้วเรียกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงพีมากๆของยูกิก็ว ยุคโอนะครับประสบความสําเร็จทางในแง่ของรายได้ประสบความสําเร็จทางในแง่ของภาพลักษณ์ที่พิธีจดจําไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่มีสีสันทรงผมที่พังมากนะฮะไม่เหมือนใครแล้วก็ด้วยพ l o เรื่องที่มีความน่าติดตามบวกกับกระแสของการ์ดเกมที่ดังมากเนี่ยก็ส่งผลไปให้มีการทําเกมต่างๆออกมานในรูปแบบของวิดีโอเกมเกมแพนเทลมีพวกการ์ตูนที่เป็นสปิน off เป็น a d ด p t a t i o n ต่างๆนะครับก็ตามกันออกมา เรียกว่ายูกิเดี่ยพัฒนาจากการ์ตูนรายสัปดาห์นะครับมากลายจนกลายเป็นวัฒนธรรมป๊อบของเด็กยุค90ได้เลยนะแม้ว่าหลายคนนะครับจะจดจําการ์ตูนเรื่องนี้ในฐานะของการ์ตูนขายของเล่นขายการ์ดแต่ถึงกระนั้นเราก็ยังสามารถที่จะนําสิ่งต่างๆที่ได้จากเรื่องเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริงของเราได้อย่างเช่นเรื่องหนึ่งที่ในยกิโอให้ความสําคัญมากเลยก็คือเรื่องเพื่อนแล,ล้วก็ครอบครัว ตอนที่โจโนจิเข้าร่วมการแข่งขันๆๆที่เกาะโดยลิสคิกดอมนะครับโจโนจิเนี่ยด้วยฝีมือแล้วก็ด้วยคุณภาพการ์ดท,ที่ตัวเองมีเนี่ยเป็นมือใหม่ล้วนๆเลยแล้วก็ไม่น่าจะชนะใครเขาได้ด้วยแต่ด้วยความจําเป็นที่ต้องหาเงินมรารักษาตาของน้องสาวเนี่ยก็เลยต้องลงแข่งงานนี้โดยหวังว่าจะได้รางวัลมานะครับหรืออีกเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นมากในเรื่องยูกิโ oh อเลยก็คือการคิดแก้ปัญหา แล้วก็การควบคุมความรู้สึกหรือรับแรงกดดันเนเวลาเจอสถานการณ์ที่ยากลาบากในเรื่องเนี่ยครับตัวเอกเดี๋ยวพบสถานการณ์ยากลาบากแล้วก็ยากที่จะเอาชนะเนี่ยมาหลายต่อหลายครั้งแล้วบางครั้งก็เคยมีการถอดใจบ้างเหมือนกันแต่ว่าตัวเอกเนี่ยสามารถที่จะหาหนทางภายใต้สถานการณ์ที่กดดันได้เสมอเราก็ทําการหาช่องว่างหรือจังหวะที่สามารถพลิกเกมได้เนี่ยกับพลิกขึ้นมาเป็นฝ่ายได้เปรียบได้ตลอดซึ่งหลายๆครั้งก็จะดูเหมือนออคนเขียนแถๆช่วยบ้างนะครับ หรือในส่วนของการพัฒนาตัวละครเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวละครยูกิเนี่ยแต่เดิมเป็นเด็กที่อ่อนแอแล้วก็ไม่มีเพื่อนนะครับสามารถที่จะเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยจากการที่รู้จักไว้ใจคนที่ควรไว้ใจนะครับแล้วก็กล้าที่จะพึ่งพาคนอื่นพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยตัวเองแข็งแกร่งมากพอตัวเองแข็งแรงมากพอเขาก็มีความพร้อมที่จะให้คนอื่นพึ่งพาได้บ้างเหมือนกันหรือแม้กระทั่งการยอมรับตัวเองก็เหมือนกันแต่เดิมเนี่ยยูกิมีบุลคลิกอ่อนแอแล้วก็พยายามที่จะพึ่งพายูกิที่เป็นด้านมืดของตัวเอง ซึ่งมีความแข็งแกร่งกว่าในการเข้ามาแก้ปัญหาต่างๆแต่พอเขาอยู่กันไปได้ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจเช่นงกันแล้วกันแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นคู่หูกันนะครับดังนั้นก็รตูวเรื่องนี้เองก็มีการสื่อความหมายถึงการกล้าเผชิญหน้ากับตัวเองนะครับแล้วก็กล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นด้วยเหมือนกันถ้านับกันในแง่ของการเป็นแบรนด์การค้าที่ประสบความสําเร็จก็ต้องบอกเลยว่ายูกิโอเนี่ย เป็นหนึ่งในแบ,บแรนด์ที่ประสบความสําเร็จมากอย่างไม่น่าเชื่อเลยก็ว่าได้แต่ถ้าดับในแง่ของความเป็นการ์ตูนหรือว่าฟิกชันที่มีความร่วมสมัยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ายูกิโอนะครับมีโมเมนต์หลายอย่างให้หน่า <S <S เรียนรู้แล้วก็น่าจดจําผ่านการเล่าเรื่องนะครับผ่านการตัดสินใจต่างๆของตัวละครทางในแง่ของการที่ให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนและครบอบครัวการที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะครับแล้วก็การยอมรับตัวเอง ึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีสําหรับเด็กวัยรุ่นที่จะโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตแล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับที่อากจะอยากลองทบทวนตัวเองหรืออยากที่จะลองเห็นตัวเองในงมุมหนึ่งผ่านการตัดสินใจต่างๆของตัวละครเนี่ยก็อาจจะลองหาอ่านการ์ตูนเรื่องนี้สักครั้งนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณจะได้อะไรมากกว่าที่คิดนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าการ์ตูนไม่สนุกนี่ไปโทษอาจารย์คาสุกินะครับจะโทษผมนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมันมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วก็สําหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามผมรบกวนกดติดตามไว้นิดนึงหรือว่าถ้าไม่อยากติดตามอาจจะแค่กดไลค์ไว้ก็ได้นะฮะมันช่วยผมได้มากเลยแล้วก็ขอมีความสุขกับงานในเรการทุกท่านนะครับไว้พบกวันใหม่ในวิดีโอหน้าสาหรับวันนี้สวัสดีครับ